โรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรี เขต สอง ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตั้งอยู่ที่ หกสี่สี่ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสัมพันตา อำเภอ นาดี จังหวัดปราจีนบุรี เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานโดยนายไกรประสิทธิ์ พันสะอาด ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา ปัจจุบันปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน โรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีรูปแบบการทำงานอย่างเป็นระบบ และแบ่งงานตามที่ได้รับมอบหมายตามมาตรฐาน ทั้ง สี่ ฝ่าย ได้แก่ มาตรฐานฝ่ายการเรียน ทางโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายการเรียนของห้องเรียน โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงาน มีการบันทึกการประชุมวางแผน มีการบันทึกการปฏิบัติงาน มีการติดตามประเมินผลงาน และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน ทางโรงเรียนมีทีมงานแกนนำมีกระบวนการช่วยเหลือเพื่อนฝ่ายการเรียนของห้องเรียน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมีกิจกรรมที่ผู้สอนมอบหมายให้กับนักเรียน มีกิจกรรมเพื่อนสอนเพื่อน มีกิจกรรมด้านโครงงาน มีกิจกรรมสอนซ่อมเสริมหรือให้คำปรึกษา และกิจกรรมด้านวิชาการ ทีมงานแกนนำจัดทำแหล่งเรียนรู้ มีมุมความรู้และป้ายนิเทศในห้องเรียน โดยมีการจัดบอร์ด ป้ายนิเทศในแผนกเรียน มีการจัดหาและจัดทำสื่อในห้องเรียน มีการจัดมุมความรู้ในห้องเรียน มีการปรับเปลี่ยนข้อมูลตามสถานการณ์ในปัจจุบัน และบันทึกการใช้แหล่งเรียนรู้ในห้องเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกคนในห้องเรียน ของนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีค่าผลการเรียนเฉลี่ยที่เพิ่มมากขึ้น มาตรฐานฝ่ายการงาน ทางโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายการงานของห้องเรียน โดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการบันทึกการประชุมวางแผน มีบันทึกการปฏิบัติงาน มีการติดตามประเมินผล และมีการสรุปรายงานผลการดำเนินงาน มีทีมงานแกนนำดูแลพื้นที่ภายในห้องเรียนและรอบห้องเรียน มีการจัดทำตารางเวรทำความสะอาด มีการตรวจสอบความสะอาดภายในห้องเรียน เช่น พื้น ฝาผนัง กระดานดำ โต๊ะ เก้าอี้ มีการจัดทำแผนผังนักเรียนแกนนำสี่ฝ่ายที่หน้าห้องเรียน มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม มีทีมงานแกนนำดูแลทรัพย์สินและความปลอดภัยในห้องเรียน มีการจัดทำบัญชีทรัพย์สิน มีการสำรวจสภาพการใช้งาน มีการซ่อมแซมและปรับปรุง มีการดูแลรักษาทรัพย์สิน และมีมาตรการด้านความปลอดภัย ทีมงานแกนนำจัดทำสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของหัวหน้าชั้น และกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในการปฏิบัติงานทั้ง สี่ฝ่ายตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาว โดยบันทึกการปฏิบัติงานฝ่ายการเรียนในทุกวัน บันทึกการปฏิบัติงานฝ่ายสารวัตรนักเรียน มีบันทึกการปฏิบัติงานฝ่ายกิจกรรมทุกวัน และมีบันทึกงานปฏิบัติงานของหัวหน้าชั้น มาตรฐานฝ่ายสารวัตรนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน โดยจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการบันทึกการประชุมวางแผน มีการบันทึกการปฏิบัติงาน มีการติดตามประเมินผล และสรุปรายงาน มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำที่กระบวนการดำเนินงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนในห้องเรียน โดยมีการสำรวจพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน มีการจัดทำข้อมูลพฤติกรรมเสี่ยงของเพื่อนในห้องเรียน มีการรายงานข้อมูลให้ครูที่ปรึกษารับทราบ ให้ครูที่ปรึกษาแก้ปัญหา และรายงานให้ฝ่ายกิจการนักเรียนของสถานศึกษารับทราบ มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำกำหนดมาตรการในการแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักเรียนในห้องเรียน โดยโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีมาตรการแก้ปัญหาการมาสายและการไม่เข้าเรียนของนักเรียน มีมาตรการแก้ปัญหาการแต่งกายไม่ถูกระเบียบ มีมาตรการในการแก้ไขปัญหาในการใช้สารเสพติดหรือยาเสพติด มีมาตรการการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน และมีมาตรการแก้ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆในโรงเรียน มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในห้องเรียน โดยมีการบันทึกการมาสายหรือไม่เข้าเรียนของนักเรียน มีการบันทึกการแก้ปัญหาการแต่งกายที่ไม่ถูกระเบียบ มีการบันทึกการแก้ปัญหาการใช้สารเสพติดและยาเสพติด มีการบันทึกการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาทในโรงเรียน และมีการบันทึกการแก้ปัญหาพฤติกรรมเสี่ยงในด้านอื่นๆ มาตรฐานฝ่ายกิจกรรมทางโรงเรียนชุมชนบ้านสัมพันตา มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำรับผิดชอบงานฝ่ายกิจกรรมของห้องเรียน โดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน มีการบันทึกการประชุมวางแผน มีการบันทึกการปฏิบัติงานที่รับผิดชอบ มีการติดตามประเมินผลและสรุปรายงานการดำเนินงาน มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ภายในห้องเรียน และในสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก มีกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก มีกิจกรรมด้านศิลปะดนตรีและกีฬา มีกิจกรรมด้านคุณธรรมและจริยธรรม และมีการจัดกิจกรรมด้านวิชาการ มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมนอกสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมจิตอาสา มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กิจกรรมร่วมกับเครือข่าย และมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน มีการจัดตั้งทีมงานแกนนำ มีการจัดทำโครงงานห้องเรียนปลอดบุหรี่ แอลกอฮอล์ และอบายมุข มีการจัดทำโครงงาน นำเสนอโครงงานให้กับครูที่ปรึกษา ดำเนินอนุมัติโครงงานโดยผู้บริหารดำเนินการจัดกิจกรรม และสรุปผลการดำเนินงานในการจัดกิจกรรมโครงงาน